นะครับนะฮะ คุณ กาญจนานะครับ คุณกาญจนา คุณพี่ออยยทบยูทูบเบอร์ ข้างในสวดมนต์ กันแต่ข้างนอกฟาดฟันกันเละ <laughs> นะครับเอาละนะครับ ดีแล้วครับข้างในอย่าอย่ามีเรื่องกับคนพวกนี้เลยครับเพราะว่าไม่มีคนรับรับมือคนเหล่านี้ได้หรอกครับ สงสารยูทูบเบอร์ข้างในครับ ยูทูบเบอร์ข้างในอย่า อย่ามามีเรื่องกับคนพวกนี้ครับ นะครับท่านก็อยู่ข้างในไป เพราะว่าคนพวกนี้ ชั่วร้ายเกินไป นะครับ ชั่วร้ายเกินไปนะครับ ลุงพล ป้าแตน ก็โดนมาตลอดอยู่แล้วนะฮะ ลุงพลป้าแตนจะมีภูมินะครับภูมิคุ้มกัน นะครับส่วนยูทูบเบอร์สายในเนี่ยไม่มีเรื่องกับใครดีแล้วครับ ทำงาน มีความสุขสนุกสนานต่อไปนะครับ ส่วนคนที่มีเรื่องเนี่ยนะครับฟาดฟันกันเนี่ยก็ให้สายนอกเขามีดีกว่า นะครับใครเห็นด้วยกดหนึ่งนะครับ นะฮะนั้นพี่ออยก็พูดพูดถูกแล้วครับ ข้างในขอให้เขาอยู่ ทำงานทำหน้าที่ของเขาต่อไปนะครับ นะฮะคุณกุสุมานสวัสดีครับ คุณรีไรเรไรใช่ไหมสวัสดีครับผมนะคุณเมเมสวัสดีครับ นะฮะ คุณ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ นะฮะ คุณจินดาเพชรบูรณ์สวัสดีครับคุณวัฒนาสวัสดีครับคุณวัฒนาชาแนลนะครับ คุณกาญจนาบอกว่าดำค่ะ ดำคืออะไร <laughs> นะ คุณบัวนะครับไม่มีอาจารย์ ไม่มีค่ะอาจารย์ปกติ ดีสีดำอยู่ค่ะอ๋อหมายถึงกระดิ่งนะดีมาก ครับนะฮะก็ขออย่าให้มันมันถูกหลุดอีกนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> ผมว่าอ๋อดำนึกว่าจอดำนะครับก็คือกระดิ่งยังดำอยู่ขอบคุณมากครับ นะครับ แปลว่าปกตินะครับคุณสิริวิมลสวัสดีครับผมนะฮะคุณแสงจันทร์คุณเอกพีซีนะครับเอเอกพีซีเนี่ยนะแสดงว่านะครับ เป็นผู้มีสุตตะคนหนึ่งนะเนี่ยนะครับจึงใช้ จึงใช้พยัญชนะ นะครับ ได้มีความหมายนะครับ นะฮะ คุณธิดาอองสวัสดีครับผมนะครับคุณ วิภาวีนะครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณพระพิตาบอกว่าชอบคำพูดนี้ของอาจารย์ที่บอกว่าไม่ได้ เป็นกลางค่ะแต่ยืนหนึ่งลุงพลอ๋อครับครับครับ คือผม อ่าไม่เป็นกลางนะอะไรนะถ้าใครจะมาฟัง ช่องผมนะครับผมไม่เป็นกลางผมอยู่ ฝั่งลุงพลแต่ว่าผม ผมเชื่อว่า พวกเราอยู่ฝั่งที่ถูกนะครับ นะครับ ดังนั้นเราก็จะอยู่ฝั่งที่ถูก แต่เพียงแต่ว่าเราไม่เป็นกลาง <laughs> นะนะ กระดิ่งสีดำค่ะมีแจ้งเตือนตลอดขอบคุณมากครับก็นะครับ นะแต่ว่าโอ้สามร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับช่องเล็กๆอาจารย์ก็ถ่ายคลิปลงวันละสองคลิปก็ ก็พอช่องใหญ่ก็ไลฟ์สดเออผมก็จะทำอย่างนั้นนะ <laughs> นะ แต่ผมอยากจะเปลี่ยนนะหมายความว่า สลับให้ช่องใหญ่ได้ไลฟ์สดบ้างนะครับก็ดูเวลาครับ ผมติดปัญหาอยู่เรื่องเดียวครับก็คือผมไม่มีเวลาเพราะว่า แต่ถ้าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันหยุดผมหยุดวันเดียวก็คือวันเสาร์นะครับ นะครับ พอวันเสาร์มันก็เมื่อยนะนอนมันก็ไม่ตื่นเช้า <laughs> นะครับจะมาคุยเช้าก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยว มีคนคุยเช้าอยู่ก็อาจจะประมาณแปดโมงนะครับ นะ พรุ่งนี้อยากลองทำดูสักสามคลิปดูนะจะเป็นยังไงนะ นะครับ ยังไม่มี คือช่องยังไม่ดีขึ้นนะครับยังไม่ดีขึ้นนะครับสถานสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น มีคนดูน้อยอ่าก็อยู่ในลักษณะน้อยนะ น้อยแบบแปลกๆก็อาจจะวิเคราะห์ว่าอาจารย์อาจจะไปเคยขึ้น สามทุ่ม สี่ทุ่มห้าทุ่ม หรือ สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน ไม่รู้ว่าถ้าผมไปขึ้นเวลานั้นเนี่ยจะมีคนดูอีกไหมนะครับ <laughs> ต้องยอมรับนะฮะ นะครับ ว่าลองหาช่องนะครับคุณ เพราะหลายคนเขาก็จะมี มีเวลาที่แน่นอนเขาก็ถือว่าดีนะครับเวลาที่แน่นอนเพราะว่าหนึ่ง นะครับ เอฟ ซี จะ จะรู้ นะครับเช่นคุณธนันก็รู้สึกว่าจะมีเวลาที่แน่นอนนะครับก็คือช่วงเช้าเลย แล้วแกก็จะมาต่อช่วงแปดโมง แบบนี้แล้วก็ช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายนะครับ นะมันก็จะทำให้ อ่า YouTube มันคำนวณเวลาแต่ละช่องได้ว่า มัน มันจะมีปฏิสัมพันธ์ในการโปรโมทให้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดังนั้นคนที่ยังไม่มีเวลาที่นอนแน่นอนของตัวเองนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับนะก็คือไหลไปเรื่อยๆแล้วแต่จะขึ้นนะมันก็มีผลต่อ เอฟ ซี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สวัสดีครับอาจารย์นะครับช่องเล็กๆของอาจารย์อ๋ออันนี้อ่านไปแล้วนะ ยานมันไม่ยอมเลิกติดตามด่าลุงเอออันนี้ไหนไหนใครลองเขียนดูครับ เมื่อกี้ผมไปไปดูคุณคุณนทีนะครับโอ้คุณนทีเรียกว่าของขึ้นเลยนะครับ นะเขาด่าอะไรลุงพลอีกครับเนี่ยเขาด่าอะไรลุงพลอีกครับเนี่ย นะครับ เพราะว่า น่าจะแขวนหรือเปล่า และผมไปฟังท่านทนายนิทัศน์ครับ ท่านทนายนิทัศน์ก็โดนด่าโดนแขวนครับ ไปสอนท่านทนายนิทัศน์นะ ท่านทนายนิทัศน์ด่าอย่าง ด่าอย่างผู้ดีเลยอ่ะ ท่านทนายนิทัศน์ด่าอย่างผู้ดีเลยครับเหมือนไปด่าลุงไปด่าแก ว่าเป็น เหมือนทนายแก่ๆคนหนึ่งมาทำให้สังคม เสื่อมเสียมาทำให้สังคมไม่น่าอยู่ โอ้โหครับ ผมว่าน่าจะเป็นคนนั้นแน่มาแขวนครับ ที่ท่านทนาย นิทัศน์เนี่ยท่านมาพูดในเรื่องขนเรื่องนั่นเรื่องนี่นะครับกลายเป็นว่า สร้างความไม่พอใจกับใครคนหนึ่งผมน่าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นคนนั้น เพราะว่าคำเขียนเนี่ยมันเป็นการดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามก็เหลือคนเดียวในประเทศไทยครับตอนนี้ที่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่น นะครับอย่างรุนแรงโดยเขาไม่มีความรู้สึกว่าคำที่เขาพูดเนี่ย มันมีโทษมันมี ความเป็นปฏิปักษ์มันมีความเกลียดชังเหยียดหยามความเป็นมนุษย์ของคนอื่นเนี่ย ผมเชื่อว่าคนนี้แน่ๆ ท่านทนายอุทัยเออท่านทนายนิทัศน์ครับ ท่านเอามาอ่านไม่ได้อ่านหมดนะแต่ว่าฟังเหมือนกับมีคนแขวนท่าน แล้วก็ว่าท่านว่า เหมือนทนายแก่ๆ ไม่มีความรู้ว่างั้น นะครับโอ้โหครับ แสบสันมากครับนะท่านทนายก็เลยมาพูด นะด่าแบบผู้ดีกลับไปนะครับ นะ คุณดูน้อยทุกช่องอาจารย์นั่นแหละครับท่านท่านก็ต้องตอบว่ามันเพราะเป็นเพราะอะไรฮะ เป็นเพราะอะไรคนจึงดูน้อยดูน้อยทุกช่อง หรือว่าคุณภาพของ ของช่อง ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลมันด้อยไปหรือเปล่านะฮะ ทำคลิปค่ะอาจารย์มีคนดูเยอะกว่าไลค์เออนะครับ ก็จะพยายามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ นะฮะ ไม่ไปดูช่องที่ด่าลุงพลค่ะเดี๋ยวจะด่าพวกมัน <laughs> นะครับ นะฮะโอเค นะครับ ป้ายานเหรอ ป้ายานผมว่า เขาเองน่าจะเสพติด นะครับ เขาเองน่าจะเสพติด ความเกลียดชัง และ เสพติดแล้ววางไม่ได้ นะครับได้ข่าวว่าเขามาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยใช่ไหมฮะ นะครับ ช่องนี้คนดูน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่าคะอาจารย์ช่องนี้คนดูน้อยเพราะ เป็นเพราะไม่ค่อยมีเวลากันหรือเปล่าคะเออ ไม่มีเวลากัน นะครับ เวลาไม่ตรงกันหรือเปล่านะครับ นะฮะ ช่องยานใช่ไหมฮะที่ ท่านนาที ใส่กันไม่ยั้งเลยเมื่อกี้นะครับ น่าจะเอ่อ ได้ข่าวว่ามาด่าลุงพลป้าแตนอีก มาด่าลุงพลป้าแตนอีก นะครับ นะ ผมก็ไม่รู้นะว่า คนคนนี้เขาต้องการอะไรอายุก็มากแล้วนะ อายุก็มาก ทำไมเขาพึงพอใจในการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น นะครับนะครับอย่างที่ว่าครับการเขียนแบบนี้ นะครับ มันเหมือนคนโรคจิตนะ มันเหมือนคนป่วย นะครับที่เรียกร้องความสนใจ หนึ่งละครับคนยิ่งมีอายุจะต้องมี มีคำพูดที่มี สัมมาคารวะมากขึ้น คนที่มีอายุจะเป็นคนที่มีคุณธรรมมากกว่า เป็นคนที่มี คุณธรรมจริยธรรมมากกว่าปกติเพราะว่า ประสบการณ์ของเขาควรจะแยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่วได้มากกว่าคนปกติก็คือคนมีอายุ ดังนั้นถ้ามีอายุแล้วปาก วาจาวาจาไม่สะอาดเนี่ยนะครับ มีอัตตา ยึดตัวตนมากไปจนดูถูกดูแคลนคนอื่นเรียกว่าไม่ให้เกียรติคนอื่นเลย คนไม่ให้เกียรติคนอื่นคือคนไม่มีเกียรติ คนใดที่ไม่ให้เคยไม่ให้เกียรติคนอื่นเนี่ย ถือว่าคนนั้นไม่น่าจะมีเกียรติในการเป็นมนุษย์ นะครับจำคำนี้ไว้นะฮะ นะฮะดังนั้น ถ้าเรามองในมุมมุมหนึ่งบอกว่าเออ เขาคงไม่มีเกียรติ เขาเป็นคนไม่มีเกียรติ เขาก็เลยหาให้เขาก็เลยพยายามหาคนไปเกลียดเขา <laughs> เขาเป็นคนไม่มีเกียรติ เกียรติ เขาก็เลยออกมานะครับเพื่อหาคนไปเกลียดเขา นะครับ ดังนั้นไม่ถ้าจะพูดเรื่องนี้คือ เขาเรียกว่าภาษาอะไรคือ แก่เพราะแก่เพราะเกิดก่อนแก่เพราะอยู่นาน แก่ไม่มีอุดมการณ์ แก่ไม่มีศีลธรรม ท่านลองนึกดูนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องเอาประสบการณ์มาสอนลูกสอนหลานเอ้ยลูกเอ้ยอันสิ่งนั้นไม่ดีเอ้ยมันเป็นบาปเป็นกรรมนะลูกตก พูดแต่ ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเขามันไม่ใช่มนุษย์เลย มันมีความเป็นมนุษย์เป็นอันมากนะหลานลูกหลานเอ้ยอย่าไปด่าคนอื่นอย่าไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นอย่าไปดูแคลนคนอื่น นะฮะ เขาเรียกว่าแก่แบบมีคุณค่า แต่ถ้าอายุมากแล้วยังไร้สาระ ยังแยกแยะดีชั่วไม่ได้ เขาเรียกว่า ของเสีย เป็นซากมนุษย์ที่เสีย นะครับ แก่ยิ่งแก่ยิ่งหูเบาเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าเป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่า ไม่น่าจะเป็นเซียงกงแล้วนะเซียงกงเขาก็ยังมีประโยชน์ที่เขาจะไปเลือกเครื่องเก่าๆเพื่อไป ไปทำขึ้นมาใหม่ นะครับ นะฮะป่วยนะฮะ ส่วนตัวผมถือว่าป่วย นะครับ ต่อมาฮะ เรื่องของ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ที่หมาดำนะคนเรียกหมาดำนะ นะฮะ หมาดำ ผมเห็น คือผมไม่อยากไปฟังครับเพราะว่าผม ผมรู้สึกว่าไม่อยากให้มีเสียงอันนั้นอ่ะ มากระมา มากระแทกหูหรือผม ผมเบื่อหน่ายเสียงอย่างนั้นมาก ผมไม่อยากได้ยินเสียงแบบนั้นอีก เพราะว่าถ้าผม เอ่อเห็นว่าคนไหนไม่ควรจะ มีคุณค่าในการที่จะรู้อยากรู้จักต่อไปเนี่ยผมจะไม่อยากได้ยินเสียง เพราะเสียงมันมาหูผมเนี่ยถ้าหูมันอ้วกได้มันต้องอ้วกนะ หูมันสำสำลอกได้มันคงสำลอกอะนะแต่ผมต้องทนฟังเพราะว่า นะครับ คุณมิชชั่นหรือคุณช่างแม่งเนี่ยทำทำคลิปมานะครับทำคลิปมา โอ้โหครับ เขายังพูด แบบลักษณะเหมือนไม่เคยเกิดอะไรกับเขาอะเหมือนเขานั่ง จัด ปกติเลย <laughs> เหมือนเขานั่งจัดปกติ นะฮะ เออคือผมไม่อยากได้ยินเสียงมันนะฮะพูดง่ายๆฮะ คือความรู้สึกแบบ การถูกหลอกแบบเนียนๆการนั่ง แบบไม่รู้เรื่องว่าตัวเองหลอกคนอื่นเนี่ย แล้วก็มาพูด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะอย่าง เสียงมัน ไม่อยากให้มันเสียงมันระคายในหูเราอะนะฮะ แต่ก็ต้องทนฟังเพราะว่า นะครับ คุณช่างแม่งนะครับได้ทำคลิปซึ่งคุณช่างแม่งทำคลิปทุกอย่างบอกไว้เลยว่าดีเวอร์ดีเป๊ะ คนมีสติปัญญาดีฟังของคุณช่างแม่งแล้วจะ เก็ต นะครับเขามานั่งพูดเฉยเลยนะเขาพูดเหมือนไม่มีเรื่องเพราะแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขามั่นใจแล้วว่า ไม่มี เอฟ ซี ลุงพล ที่เขาพูดอยู่เขาน่าจะคิดว่าไม่มี เอฟ ซี ลุงพลเขาน่าจะคิดว่าคนที่อยู่กับเขาคือ เอฟ ซี ของเขาเท่านั้น นะครับดังนั้นเขาก็เลยมีความสุข เขาก็เลยไม่ เหมือนเขาไม่มีอะไรกดดันเขาคงคิดว่าที่อยู่ฟังเขาเนี่ยคือคนเชื่อเขา คือคนเชื่อเขา ดังนั้นเขาก็จะหลอกต่อได้ว่าทำไมเขาไม่เปิดหน้า <laughs> ทำไมเขาไม่เปิดหน้า นะครับเขาก็เลยแต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยจะโจมตีลุงพลป้าแตนเป็นหลัก และล่าสุด ที่คุณประกรณ์เขา ยอมรับไม่ได้ก็คือ มากล่าวหา คุณช่างแม่งว่าเป็นคนเนรคุณ เป็นคน ที่เขามีบุญคุณกับคุณช่างแม่งโอ้โหครับคุณประกรณ์แทบอ้วกแตกเลยนะฮะ นะคุณประกรณ์แทบอ้วกแตกเลย โอ้โหครับ หลักฐานที่คุณช่างแม่งทำให้มาทั้งคลิปทั้งอะไร คุณจะต้องมากราบตีนคุณช่างแม่ง คุณต้องเปิดหน้ากากแล้วมากราบตีนคุณช่างแม่งเลย ขอโทษขอโพยกันเลย นะครับ คนอย่างคุณเหรือครับมี มีประโยชน์ มีประโยชน์เขาเรียกว่ามี มีอุปการะคุณ ต่อคุณช่างแม่ง เพราะว่านี่คือวิธีการบิดครับ วิธีการบิด เพราะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาคิดว่าเขาพูดต่อหน้า คนที่เขาหลอกได้ สิ่งที่เขาพูดอยู่เนี่ย เขาคงคิดว่าสิ่งที่เขาจัดรายการอยู่เนี่ยต่อหน้าคนที่เขาหลอกได้สำเร็จ ต่อหน้าคนที่เชื่อถวายหัวกับเขาอะ แบบนี้เลยอะ คนที่เชื่อเขาก็ คิดว่า คนอยู่ใต้หน้ากาก ทำถูกแล้วที่ไม่เปิดหน้า <laughs> เนี่ยโอ้โหเนี่ยมันเข้าเหมาะเจาะเลยนะ โอ้อย่าเปิดหน้านะน้องอย่าเปิดหน้านะลูก เดี๋ยวคนอื่นเขารู้ ว่าเป็นคนดีว่าเป็นคนมีคุณธรรมว่าเป็นคนที่มี มีชาติสกุลอันสูงส่ง อย่าเปิดหน้านะลูก นะครับ ดังนั้นเธอก็เลยนั่งจัดรายการปกติ แบบหัวเราะต่อกระซิบแบบมีความมั่นใจว่า คนที่เชื่อเขาเนี่ย คือคนที่ว่านอนสอนง่าย นะครับ ดังนั้นเขาก็มีความสุขในกลุ่มของเขาไปนะครับ นะฮะ ทีนี้เวลาเขาพูดอะไรเขาก็จะพูดในกลุ่มของเขาให้เชื่อครับ เช่นด่าลุงพล ด่าป้าแตนว่า ว่า ไปทำด่าง ไปรายงานด่าง หลายครั้งช่องด่างก็ถูกปิดเองโอ้โห ยังไปโกหกต่อได้นะ การที่ลุงพลบอกว่าเขารายงานน่ะนั่นมันก็แค่ การรายงานโดยลุงพลมันจะมี power อะไรพอที่จะถูกปิด นี่คือการพูดเพื่อโกหกไปเรื่อยๆการที่เขาไม่เปิดหน้าเพราะว่าเขาคิดว่าคนที่ฟังเขาอยู่คือคนที่เชื่อเขาแบบ ล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนไม่เชื่อคือเขาออกมาหมดแล้ว ดังนั้นเขาก็ยังเปิดหน้าเอ้ยเขาก็ยังปิดหน้าเขาก็ยังพูดภาษาเดิมของเขาอยู่นั่นแหละนะครับ นะฮะ แต่ที่ที่ฮือฮาคือเขาพูดในช่องของเขาว่าเขาคือคนมีบุญคุณ ต่อ คุณช่างแม่ง เรียกว่าใครได้ยินก็อ้วกแตกนะครับนะฮะ ทำไมเขาจึงกล้าโกหกต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไมเขาจึงกล้ายืนยัน ต่อคนอื่นๆว่าเขาจะจัดการคนนั้นเขาจะทำลายคนนี้ ทำไมเขายังพยายามพูดเพื่อมี power ทั้งที่คนรู้หมดแล้วมีภาพมีภาพคุณที่ถูก ประกันตัวมาแล้วไปกอดกันกลมอยู่ใน หน้าเพิงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือภาพเขารู้หมดแล้วว่าคุณโกหก ปัญหา